Teacher จะเรียนรู้
เด็กมันหายใจเรื่อง
อ่าโอเคค่ะ วันนี้ภาษาไทยนะคะเกรด โฟร์ Teacher จะมีบทเรียนนะคะ ใน topic คำซ้ำคำซ้อน แต่ก่อนที่เราจะไปดูคำหมายของคำซ้ำคำซ้อนนะคะ Teacher have five vocabulary นะคะคำแรก again อ่า repeat after me ค่ะ again คือซ้ำนะ
Again.
Again.
คะ now
Again.
Now.
now คือคำนามนะคะ left left
Left.
คือเหลือนะคะ
Left.
fast fast
Left.
Right.
ไวนะคะ and little little
Right. Little.
เล็กน้อยนะคะอ่ะไปดูความหมายสิคำว่าคำซ้ำนะคะ
น้อย
เป็นคำที่เกิดจากการซ้ำเสียงคำเดียวกันตั้งแต่สองครั้งขึ้นไป เพื่อให้เกิดคำใหม่หรือว่าความหมายใหม่นะคะอ่ะคำซ้ำจะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดชนิด ก็คือเป็นคำซ้ำคำนาม ซ้ำคำสรรพนาม ซ้ำคำวิเศษ ซ้ำคำกริยา ซ้ำคำบุพบท ซ้ำคำสันธาน และซ้ำคำอุทานนะคะอ่ะมาดูคำซ้ำคำนาม มีคำว่าอะไรบ้างเด็กๆอ่านค่ะ
พี่พี่น้องน้อง
พี่ น้องน้อง
เด็ก
เด็ก
อ่ะพี่ๆน้องๆเด็กๆนะคะ เด็กๆมักจะได้ยินคำซ้ำแบบนี้เป็นประจำ เพราะว่าเราเขียนอะไรแทนคำที่มีคำเอ่อเป็นคำเดียวกันนี่คุณเรียกเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายอะไร
ไม่ยก
อ่ะ
มะยมก
ไม้ยมกแทนที่เราจะเขียนคำว่าพี่สองคำใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ ต่อไปเป็นซ้ำคำสรรพนามนะคะ
ค่ะ
ได้แก่คำว่า เขาเขา
เรา
เขา
เรา
เขาเขาเราเราคุณคุณ
เรา คุณคุณ นะคะ อ่ะ ซ้ำคำวิเศษได้แก่คำว่าอะไร
คำนามบท
เร็วเร็วไวไวช้าช้า
เร็วเร็วไวไวช้าช้า
เร็วๆ ไวๆ ช้าๆ นะคะ ซ้ำคำกริยาได้แก่คำว่า
นั่งนั่งนอนนอนเดินเดิน
นั่งนั่งนอนนอนเดินเดิน เหมือนกับเด็กๆตอนนี้ที่อยู่ที่บ้านนะคะ จะมีคำกริยาสามคำก็คือการนั่งนั่งนอนนอนเดินเดินกินกินใช่ไหม
กินค่ะนั่งนั่งนอนกินกินเรียน
ไกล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 เหนือเหนือ
อ่า ซ้ำคำบุพบทได้แก่คำว่าใกล้ใกล้ไกลไกลเหนือเหนือ
ไกลไกล เหนือ
นะคะ ซ้ำคำสันธาน ทั้งทั้งที่ เหมือนเหมือน
ทั้งทั้งที่เหมือนเหมือน
ราวราวกับ
เหมือนเหมือนเราเรากับ
อ่า ซ้ำคำอุทานได้แก่คำว่า
โอ้กิ๊กกิ๊ก
โอ้โหกิ๊กกิ๊ก
อ่า โฮโฮ กรีดกรีด อุ๊ยอุ๊ย นะคะ ทีนี้เรามาดูนำคำซ้ำมาแยกเป็นคำนำคำซ้อนมาแยกเป็นคำซ้ำนะคะได้แก่คำว่าลูบคลำอันนี้เป็นคำซ้อนนะคะลูกจะเปลี่ยนมาเป็นคำซ้ำก็คือรูรูปลูบคลำคลำนะคะเปรอะเปื้อนเป็นเปรอะเปรอะเปื้อนเปื้อน นุ่มนิ่มเป็นนุ่มนุ่มนิ่มนิ่มนะคะอดอยากเป็นอดอดอยากอยากนะคะ
อด อยากอยาก
อ่ะ ต่อไปค่ะอ่าน
ปลาปลาไปมามา
อ่านนำคำซ้ำมาผสมกันได้แก่คำว่า
งูงูงูปลาปลาไปไปมามาช่วยช่วยดีดีลมลมแรงแรง
ไปไปมามา ชั่วชั่ว
ลมลมลม
ลมแรงแรง
ช่วยช่วยดีดีลมลมแรงแรง
มามาไปไปมามาช่วยช่วย
ใครเกิด
อ่ะงูงูปลาปลาไปไปมามาชั่วชั่วดีดีลมลมแรงแรงนะคะ
ลมลม
ทีนี้นำคำซ้ำมาเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์เพื่อเน้นความหมายได้แก่คำว่า
ดีดีเบื่อเบื่อ
ออกเสียงด้วย
ดี
ดีดีเบื่อเบื่อ
ดีเบื่อ
ใจดี ใจดี
ดีใจ
ดีใจ
อ๋อ
ดีใจ
ดีใจดีใจ
เบื่อเบื่อ เบื่อ
อ่ะทีนี้เรามาดูหมายเหตุคำที่ออกเสียงซ้ำกันไม่ใช่คำซ้ำเสมอไปนะคะในกรณีเช่นนี้จะใช้ไม้ยมกแทนไม่ได้ อย่างเช่นประโยคเขาเอาแต่เล่น
แต่ แม่
เล่นจนลืมกินข้าวกินปลานะคะเราจะไม่ใช้ไม้ยมกนะคะ เขาเอาแต่ซนซนในแต่ละวัน เราควรเก็บของไว้ในที่ที่ของมันนะคะและเขาออกกำลังกายทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงนะคะเราจะเขียนเป็นคำซ้ำโดยที่ไม่ใช้ไม้ยมกนะคะนี่เป็นข้อยกเว้น ทีนี้มาดูคำซ้อนนะคะเกิดจากคำที่เอามา เอาคำมูลที่มีความหมายเหมือนกันหรือคล้ายคลึงกันประเภทเดียวกันตั้งแต่สองคำขึ้นไป มารวมกันนะคะความหมายที่เกิดขึ้นจึงเป็นเป็นลักษณะใดลักษณะหนึ่งนะคะอย่างเช่นคำว่า ใหญ่โต
ใหญ่โต
นะคะหมายถึงใหญ่มากนะคะทรัพย์สินหมายถึงของมีค่าทั้งหมดนะคะ
ของ
ใหญ่กับโตมันเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันไหมคะลูก teacher ไม่ได้ยินเสียงเด็กๆเลยตอนนี้
ความหมายเดียวกัน
ใช่เป็นเป็นความหมายเดียวกันแต่
หมายค่ะ
สวัสดี
แค่เขียนไม่เหมือนกันและเมื่อนำมารวมกันจะเกิดความหมายใหม่นะคะ
ใหญ่โต
ครับ
อ่ะมีความหมายกว้างขึ้นได้แก่พี่น้องพี่น้องหมายถึง หญ้าทั้งหมดนะคะเสื้อผ้าหมายถึงเครื่องนุ่งห่มนะคะไม่ใช่เสื้อเฉพาะเสื้อที่เราใส่นะคะหมายถึงเครื่องนุ่งห่มทั้งหมด
ยาก เครื่องนุ่งห่ม
เอาไว้ไปอ่ะ
ทีนี้คำที่คำซ้อนที่มีความหมายแคบลงได้แก่คำว่าหยิบยืมนะคะ
กี่ลำอ่ะ
หยิบกับยืมเมื่อเอามารวมกันจะเหลือความหมายแค่คำว่า ยืม
เอาเต็มเลย
นะคะเงียบเชียบเอามารวมกันนะคะหมายถึงเงียบนะคะ
เงียบ
อร่อยอร่อยเมื่อนำมารวมกันแล้วจะหมายถึงคำว่า
อร่อย
อร่อยคำเดียวนะคะ
อร่อย อะ
อันนี้คือแคบลง
อร่อย
มีความหมายเชิงอุปมานะคะได้แก่คับแคบนะคะอุ้มชู ถากถาง หนักแน่นแล้วก็ ดูดดื่มนะคะ
ดุดี
ชนิดของคำซ้อนจะมีด้วยกันสองชนิดคือคำซ้อนเพื่อความหมายและก็คำซ้อนเพื่อเสียง
ถ้าสร้างถ้าสร้างเรียก
คำซ้อนเพื่อความหมายก็คือการนำคำมูลที่มีความหมายอย่างเดียวกันหรือใกล้เคียงกันนะคะหรือตรงกันข้ามมารวมกัน อ่ะอย่างเช่นคำว่าเติบโต นะคะอ้วนพี มากมาย
คือ
ทาทาส สูญหาย โง่เขลา
เราคือพื้นที่
อันนี้คือความหมายตรงกันข้ามคือถูกกับ ผิดมารวมกันเป็นถูกผิดนะคะยากง่าย
ที่เนี้ย ที่เนี่ยมันจะ
หนักเบา
ที่หลังจุดหก
สูงต่ำและดำขาว เรือแพ นะคะหน้าตา คัดเลือกข้าวปลาแล้วก็เสื้อผ้า อ่าเด็กๆอ่านประโยคนี้ค่ะ
ถูก
ถูกผิด
ผิด ถูกผิด
ยากง่าย หนักเบาสูงต่ำ
สูง
ดำขาว
ต่ำ
ขาว
ขาวดำ
อ่ะ
ดำ
ดำขาว
ทีนี้มาดูคำซ้อนเพื่อเสียงนะคะเกิดจากการนำคำที่มีเสียงคล้ายกันออกมาซ้อนกันเพื่อให้ออกเสียงง่ายขึ้นนะคะมีเสียงคล้องจองกันเกิดความไพเราะมากขึ้น อ่ะอ่านค่ะ
แถมแล้วเนี่ย
เด็กๆเห็นหน้าจอไหมคะลูก เกะกะ
อ่านก่อนใช่ไหม
อ่ะครุขระ
เยอะไม่หมด
เก้งก้าง ผงผางท้อแท้เพลิดเพลินยู่ยี่ หลุกหลิก จุ๋มจิ๋มหยุมหยิมนะคะ Teacher กลับมาแล้ว Teacher กลับมาแล้วค่ะ
ดิฉันครับทำแบบฝึกหัดหน้าไหนคะ
เดี๋ยวผมไม่ เลย
ยังค่ะ ยังไม่ทำแบบฝึกหัดเลย เมื่อสักครู่ teacher หลุดออกนอกวงโคจรไปนะคะ
เออเอออย่างนั้นเลยเหรอครับ
อ่ะ Teacher หายไปไหนมาเด็กๆไม่รู้หรอคะว่า teacher กำลังหลุดไปอยู่ไหนมาไม่รู้
ผมรู้
คุย
ค่ะผมรู้
ผมก็ว่าทำไม teacher เงียบ
สัญ
ครับ
สัญญาณมันทำให้ teacher ขาดหายไปนะคะอ่ะ อันนี้ teacher อธิบายเสร็จวันนี้นะคะ
ใช่ไหมครับ
teacher จะสั่งงานมีอยู่หน้าหนึ่งซึ่งเราข้ามมา เป็นงานง่ายๆ คือหน้าที่ห้าสิบห้าเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ห้าสิบห้า
แล้วค่ะ
อ่าเด็กๆได้ทำกันหรือยัง
ยังครับ
ง่ายๆ
ยังครับ
ให้อ่านนิทานเรื่องมดกับตั๊กแตนนะคะ แล้วย่อมาให้ได้ประมาณสี่บรรทัด ย่อได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่ะอย่างเช่น อันนี้ teacher จะไม่ทำให้ดู เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะคะ บอกว่าย่อนิทานเรื่องต้องเขียนด้วยว่าเรื่องอะไรนะคะ สมมติย่อนิทานเรื่องมดกับตั๊กแตนของอีสปจากหนังสือนิทานอีสปต้องบอกจากหนังสือด้วยนะคะ ความว่า ตั๊กแตนตัวหนึ่งนะคะ มัวแต่ร้องเพลง ไม่ได้หาอาหารมาสะสมไว้ประมาณนี้
ขอถาม
พอถึงฤดูหนาวตั๊กแตนไม่มีอาหารกิน จึงมาอ้อนวอนขอจากมด
ถามเลย
แต่มดไม่ให้เพราะเห็นว่าตั๊กแตนไม่ใส่ใจทำงาน ประมาณนี้ทำได้ไหมคะ
ครับผมขอถาม
ได้
ได้อยู่ครับ
ไม่หนูจะถามอะไรรู้